เอาละครับ สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเริ่มให้ เขาเริ่มทำงานกันบ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็ assign งานกันไป และทีนี้ผมก็ มาอยู่ที่โต๊ะ craft นะครับ เวิร์กช็อปเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่ง เรามีการอัปเกรดได้ครับ ถ้าเกิดเราหาของมาได้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้อัปเกรด ป้อมปืนนะครับ ปกติป้อมปืนเนี่ย จะมีกระสุน 50 นัด อันนี้เพิ่มอีก 50 นัดเป็น 100 นะฮะ ซึ่ง จำเป็นหลังๆจำเป็นเพราะซอมบี้มาเยอะนะฮะ หรือจะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ แต่ตรงนี้นะครับก็จะมีสังเกตว่าจะมี craft แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เอาไว้ทำไมเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ เอาไว้ study basic weapon ก็คือเอาไว้เรียนในการสร้าง พวกอาวุธพื้นฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ เสื้อเกราะอะไรอย่างนี้ นะฮะ ซึ่งผมยังไม่ใช้ในตอนนี้ ส่วนอาหารผมก็ใช้ตอนนี้ไปก่อนนะครับ ให้พวกเขาทำกันไป แล้วก็ตอนนี้ จับสัตว์ เอาละปล่อยไปก่อน ปรึ๊บ ปรึ้ง จับสัตว์ได้ ผมต่อไปผมเลือกอัปเกรด นี่ อัปเกรดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ปล่อยให้ยกเลิกกันก่อน ให้พวกเขาไปพัก ส่วน เมื่อกี้ผมก็ซ่อมไปแล้วอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสายพานซ่อมไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะเป็นคลิปที่แล้วน่าจะได้เห็นแล้วเนาะ สายพานซ่อมแล้วก็ ยังเหลือล้อนะครับ เราต้องไปหา ปวดหัวเลยนะครับ ปวดหัวกับ พระขี้เมานะครับ ก็ต้องไปหาของให้เขาอีก ตรงนี้ ยังไม่มีอาวุธอะไรดีๆ ยังไม่ใช้นะครับ นี่ให้เขาใช้ ขวานไปก่อน เพราะว่า ตัวดาบมาเชเต้นะครับ มีดมาเชเต้เนี่ย ถึงจะฟันเร็วกว่า แต่ damage น้อยกว่า เพราะฉะนั้นใช้ขวานไปนะดีแล้วนะครับ ฟันช้ากว่าไม่เป็นไร ต่อไปเราทำโปรเจกต์ตัวนี้ต่อครับ คราวนี้เลือกคนหน่อยแล้วกัน ก็ พี่ไม้ของเราเข้า คิวตี้พายนี่ก็เอาเข้าไปเถอะ หลังจากนั้น เหลือแต่ตัวหลักอะตัวหลักก็ auto assign ไว้แล้วกัน สี่ปึ้ง ยกเลิกไปก่อน นี่ ยกเลิก ยกเลิก เหนื่อยแล้ว ไปนอนซะ ให้เธอทำอาหาร นั่นแหละ กลางคืนแล้วครับ คนแรกก็ต้องเป็นลุงอยู่ดี ลุงด็อกเตอร์ คนที่สอง ซิดนีย์ ลุยส์ แล้วก็ตำรวจ เพราะตำรวจค้นหาน้อยสุด หลังจากนั้นก็ไปกันเลย ตรงนี้น่าจะเป็นบอสฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นบอส ตรงนี้เราไปหาเหล้าใช่ไหม ตรงนี้น่าจะเป็นบอส ผมยังไม่สู้บอสก่อน ยังไม่มีปัญญาสู้นะฮะ เราจะต้องไปที่นี่ก่อน ไปทำ quest ก่อนที่นี่ เพราะฉะนั้นเราไปพับ อีกแล้ว โดนตัดกำลังก่อนทุกที แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่มานี่ มีกระสุนมากไปเดี๋ยวก็ drop นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ไปบ้าง ไป area ถัดไป โอ้โห ของที่ต้องการยังไม่มีไม่เป็นไร ไม่ยอมมา I have a plan นี่ก็บอก I have a plan แผนอะไรอีก ไปที่นี่ก่อน แล้วผมก็จะวิ่งเฉียงไปทะแยงมุมไปที่นี่นะฮะ ไม่อยากผ่านตรงนี้ ขี้เกียจเคลียร์ มุดตามซอยอีก เฮ้ย เราผ่านซอมบี้ไปนะครับ ถือว่าดี เราก็ explore มันซะ ไม่งั้นมันโดนตัดกำลังเรื่อยๆนะครับ ไม่คุ้มกัน มีอะไรอีกวะ มันจะพาเราไปดูอะไร จะพาไปดูอะไร ได้ชิ้นส่วนท่อมา เดี๋ยวก็ไปรู้ว่าทำอะไร ต่อทางนี้ สูตรเดิมครับ วนรอบก่อน สำหรับคนที่สงสัยนะครับ ว่าทำไมต้องเดินวนรอบ ก่อน เหตุผลง่ายๆเลยครับ เดินวนรอบมันสามารถเปิดแผนที่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า แล้วก็ นอกจากเปอร์เซ็นต์ที่เยอะแล้ว มันปลอดภัยกว่า มันมีทางหนีทีไล่มากกว่า ยิ่งหลังๆถ้าเกิดเราอัพ ไปท้ายๆเกมแล้วครับ เราอัพของอะไรเต็มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ของข้างในไม่ค่อยได้สำรวจนะครับ Survivor ก็ไม่ค่อยได้หาแล้ว มีหน้าที่ เปิดแผนที่แล้วก็ไป เปิดแผนที่แล้วก็ไป เหลือโซนด้านล่างสินะ ที่ยังไม่ได้ไป เกมนี้นะครับ ปืนยิ่งแรงยิ่งเสียงดัง ยิ่งดึงดูดซอมบี้ สำรวจ ทุกคนครับ โอเค ไป ไม่ค่อยอยากไปตรงมีเคว n เชิดมาครับ ไม่เปิดกล่อง <coughs> ไม่เอาไม่เปิด ไปไม่ได้ครับ เจอระเบิดขวางทางอย่างนี้เข้าไป เล่นงานเข้าตาย แต่ไม่เป็นไรครับ ชุบทัน แต่ถ้าเกิดเป็นโซอี้ชุบเร็วกว่านี้เยอะ เอาละ ไปได้ละ ยังไม่มีปืนใหม่ เอาละ ไปพื้นที่ถัดไป เดี๋ยวนะ สำรวจหมดหรือยังวะ โอเค น่าจะ 89% แล้ว โอเค ไปได้ อันนี้เล่นแบบเร็วๆนะครับ ถ้าเกิดว่า โอ้ ไปที่นี่เลยครับ ถ้าอย่างนี้ ลอดผ่าน มันจะเป็นอีเวนต์ซ้ำๆนะครับ ไปเจอซอมบี้ฝูงหนึ่ง กำลังมาที่เราอยู่ จะทำยังไงดี จะอยู่ต่อสู้หรือ ลอดไปตามซอกซอย ผมก็เลือกลอดไปตามซอกซอย อ่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้สู้หรือไม่ได้สู้ ลุงก็เสื้อเกราะหมดละ เอาชุดพยาบาลไปติดตั้งเลย โอเค โว้เกือบไป เฝ้าตรงนี้เลย เวทสุดท้ายก่อนไปต่อ จบ สำรวจที่นี่ครับ ร้านปืนน่าจะมีปืน ตามสามัญสำนึกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวยิงให้หมดก่อน กระสุนหมดพร้อมกันอีก เมื่อกี้มีได้ปืนลูกโม่มานะครับ ได้ลูกโม่มาผมก็ จะเอามาใช้ โอ้ฮีบอส โอ้ย กว่าจะตาย ไม่เป็นไร เนี่ยครับ ไอ้ question mark มีไม่บอสก็ตัวละครใหม่ครับ อัตราส่วนเจอก็พอๆกัน อันนี้ to reload เดี๋ยวถ้าลุงจะ reload ลุงเอา ลูกโม่ไป reload ไหม แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยก็เริ่มเปลืองละ แล้วก็ให้ลุงใช้ปืนนี้แทนดีกว่า เดี๋ยวให้เปรียบเทียบดูนะครับ นี่ปืน Desert Eagle Desert Eagle damage 50 ตัวนี้ damage 40 แต่ fire rate ของตัวนี้สูงกว่า ยิงเร็วกว่า reload เวลาเท่ากัน magazine ในเนี้ย 6 แต่ Desert Eagle 9 Desert ดีกว่า แต่นี้ก็ใช้ไปก่อน <coughs> หลังๆเดี๋ยวพอเจอพ่อค้านะครับ อะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็เอาไปขายซะ ปืนกล็อกอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้แล้ว ก็ขายซะ จริงๆปืนลูกโม่มันก็ยิงแรงดีนะฮะแต่ว่ามันหมดไวจังเลยฮะ ก็เลยไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมีปืนดีเมื่อไหร่ก็เปลี่ยน ทางเดินมีตั้งเยอะยังอุตส่าห์เดินไปชนมันอีก เดี๋ยวหมดรอบก่อน โอเค น่าจะเปิดมาครบหมดแล้วยังเนี่ย น่าจะครบแล้วเนาะ ไอ้เย่ ดีละไม่ไปขวางทาง มาเย เยอะจังวะ สังเกตดูนะครับสี ตำรวจยืนอยู่ใน safe zone ที่เหลือ อยู่ใน พื้นที่ ต่อสู้นะฮะ เห็นไหมตำรวจอยู่สีแดงที่เหลืออยู่สีเขียวเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดไม่เอาเข้ามาอยู่ในสีเขียวให้หมดก็จะ leave area ไม่ได้นะครับ หรือออกไปได้ก็ออกไปได้ไม่หมดว้าว แทนที่ต้องวิ่งตัดพวกนี้ละ ไม่งั้นไม่ผ่านแน่ๆนะครับตอนนี้ก็ retreat กลับไปแบบปลอดภัย fuel หายไปอีกหนึ่ง อุตส่าห์มาเจอ เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเดี๋ยวขอตัด part แค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ